สวัสดีครับ ก่อนหน้านี้ผมได้แนะนำได้รีวิวแท่นชาร์จแบบไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน ที่รองรับทั้ง iPhone และ Android ทั้งในแบบแท่นวางในแนวตั้ง และแท่นชาร์จแบบไร้สาย ทู in วัน รองรับการชาร์จพร้อมกัน สอง เครื่องได้สบายๆ ซึ่งมีเพื่อนๆ ส่งข้อความและส่งอีเมลมาสอบถามถึงแท่นชาร์จที่รองรับ Apple Watch มีรุ่นไหนน่าใช้ น่าสนใจ ฝากรีวิว ฝากแนะนำให้ด้วย ซึ่งวันนี้ผมมีแท่นชาร์จคุณภาพที่ไม่ควรพลาดแบบ ทู in วัน ที่รองรับทั้งการชาร์จ iPhone Android หูฟังไร้สาย AirPods AirPods Pro และหูฟังไร้สายยี่ห้ออื่นๆ ที่สำคัญรองรับการชาร์จ Apple Watch สามารถชาร์จสมาร์ทโฟนและ Apple Watch ไปพร้อมๆกันได้ง่ายๆ อีกทั้งยังรองรับการชาร์จไว ชาร์จด่วน สะดวกสุดๆ คุ้มค่ามากๆ ไปชมกันเลยครับ ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆด้วยครับ เราไปดูที่ตัวกล่องของแท่นชาร์จรุ่นนี้จาก Choetech กันครับ ตัวกล่องเป็นโทนสีขาว มีโลโก้ Choetech ที่มุมบนซ้ายตามสไตล์ที่เราคุ้นเคยกันดีครับ ด้านหน้ามีรูปแท่นชาร์จสวยน่าใช้ พร้อมบอกคุณสมบัติ Dual Charge หรือชาร์จคู่พร้อมกัน และในส่วนของแผงการชาร์จ Apple Watch สามารถพับเก็บได้ด้วยครับ ที่สำคัญแท่นชาร์จรุ่นนี้ผ่านมาตรฐาน Mesh for Apple Watch ของ Apple ด้วยครับ มั่นใจในเรื่องคุณภาพและการใช้งาน โดยรองรับการชาร์จ Apple Watch ทุกรุ่นเลยครับ พร้อมคุณสมบัติการชาร์จไว ชาร์จด่วน สำหรับด้านหลังกล่องจะเป็นสเปคข้อมูลของแท่นชาร์จ เราไปแกะกล่องแล้วไปดูข้างในกันเลยครับ ภายในกล่องจะมีแท่นชาร์จสีขาวสวย พร้อมสายชาร์จแบบ ยู เอส บี เอ เป็น ยู เอส บี ซี สำหรับเสียบกับแท่นชาร์จได้ทันทีพร้อมใช้ พร้อมเอกสารแนะนำการใช้งานครับ สำหรับการรับประกันตัวเครื่องจะอยู่ที่ สิบแปด เดือนเลยครับ เราไปดูที่ตัวแท่นชาร์จกันครับ ตัวแท่นชาร์จตรงกลางจะเป็นพลาสติกสีขาวสวย เนื้อวัสดุดีมากๆครับ สำหรับในส่วนของขอบรอบๆไม่ใช่พลาสติกนะครับ แต่เป็นอลูมิเนียมขึ้นรูปสีเงิน แข็งแรง ทนทาน โทนสีเงินเข้ากับสีตัวแท่นชาร์จสีขาวได้สวยเลยครับ สำหรับด้านหลังจะมีแผ่นยางรองครบครัน ทำให้เวลาวางแท่นชาร์จ วางได้ติดกับโต๊ะหรือพื้นผิวประเภทต่างๆ ไม่ลื่นไถลไปไหนง่ายๆ สำหรับด้านบนจะมีช่องของพอร์ต ยู เอส บี ซี สำหรับเสียบสายให้พลังงานนั่นเองครับ เรากลับไปดูที่ด้านหน้าของแท่นชาร์จกันครับ ทางด้านขวาที่เป็นวงกลม จะเป็นส่วนของแท่นชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์ต่างๆ ใช้งานได้ทั้ง iPhone Android หูฟังไร้สายทั้งของ Apple และยี่ห้ออื่นๆ ที่ชาร์จไร้สายที่รองรับมาตรฐานชี่ใช้ได้หมดเลยครับ บริเวณด้านบนของแท่นชาร์จจะมีแผ่นยางเสริมเพิ่มเข้ามาด้วยครับ ทำให้เวลาที่เราวางสมาร์ทโฟนหรืออุปกรณ์ต่างๆ ตัวอุปกรณ์ไม่ลื่นไหล วางติดแท่นชาร์จ ใช้งานได้อย่างมั่นใจสบายใจครับ สำหรับทางด้านซ้ายจะเป็นส่วนของการชาร์จ Apple Watch โดยสามารถเปิดขึ้นมาหรือพับเก็บ ให้เราเลือกชาร์จทั้งแนวตั้งหรือแนวนอนได้อย่างยืดหยุ่นตามความสะดวกในการใช้งานครับ เวลาพกติดตัวระหว่างเดินทางหรือท่องเที่ยวก็สามารถพับเก็บได้ พกพาได้สะดวกมากๆเลยครับ จุดเด่นอีกข้อของแท่นชาร์จแบบ ทู in วัน รุ่นนี้คือ ในส่วนของการชาร์จ Apple Watch นั้น เราไม่จำเป็นต้องเอาสายชาร์จของ Apple มาประกอบหรือประกบใส่ข้างหลัง แล้วมีสายต่ออีกทีหนึ่งนะครับ เพราะตัวแท่นชาร์จนั้นสามารถชาร์จได้ในตัวทันที ไม่ต้องใช้สายที่มากับตัว Apple Watch เก็บสายไว้ได้เลยครับ และด้วยแผงการชาร์จที่พับได้นี้ทำให้เพื่อนๆเลือกใช้ได้อย่างยืดหยุ่นมากขึ้นครับ ว่าจะวางชาร์จในแนวตั้งเพื่อดูเวลา หรือวางชาร์จในแนวนอนก็เลือกใช้ได้ตามสะดวกเลยครับ ถัดลงมาจะมีไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะการทำงานให้ทราบด้วยครับ แท่นชาร์จรุ่นนี้ดีไซน์สวย เนื้อวัสดุดี คุณสมบัติครบครัน น่าใช้มากๆครับ สำหรับน้ำหนักของแท่นชาร์จ ชั่งเมื่อเช้าอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสอง กรัมพอดีครับ เราไปทดสอบไปดูการใช้งานแท่นชาร์จรุ่นนี้กันเลยครับ หลังจากเสียบสายเรียบร้อยแล้ว การใช้งานก็ง่ายสุดๆ อยากชาร์จสมาร์ทโฟนเมื่อไหร่ ก็วางชาร์จได้ทันที รองรับการชาร์จไว ชาร์จด่วนด้วยครับ จะถอดเคส หรือใส่เคส ก็ชาร์จไร้สายได้สบายๆ ไม่มีปัญหาเลยครับ ชาร์จ Android ก็ได้ง่ายๆเช่นเดียวกัน ไม่ต้องเสียบสายให้ยุ่งยาก ชาร์จเต็มเมื่อไหร่ หรือระหว่างชาร์จจะใช้งานเมื่อไหร่ ก็หยิบเครื่องขึ้นมาใช้ได้ทันที คล่องตัวรวดเร็วมากๆครับ สำหรับการชาร์จ Apple Watch ก็ทำได้ง่ายๆครับ จะชาร์จในแนวนอนหรือแนวตั้งก็ทำได้เลือกได้ตามสะดวกเลยครับ แท่นชาร์จแบบ ทู in วัน สำหรับ Apple Watch iPhone Android และหูฟังไร้สายรุ่นนี้จาก Choetech ใช้งานง่ายมากๆ คล่องตัวชาร์จสะดวก แถมยังรองรับการชาร์จไว ชาร์จด่วน คุณภาพวัสดุดี รับประกันถึง สิบแปด เดือน คุณภาพคุ้มค่ากับราคามากๆครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสามารถดูลิงก์รายละเอียด และการสั่งซื้อแบบออนไลน์ได้ในคำอธิบายใต้คลิปเลยครับ ผมใช้เอง รีวิวเอง ไม่ได้เป็นคนขาย ไม่ได้รู้จักกับคนขายนะครับ ที่สำคัญวันที่ สิบแปด เดือนมิถุนายนนี้ Lazada มีโปรลดพิเศษในแบบที่ห้ามพลาดเลยครับ เพื่อนๆที่กำลังมองหาแท่นชาร์จไร้สายที่รองรับ Apple Watch และสมาร์ทโฟน พลาดไม่ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ